ประวัติวัดป่าธัมมปาลวนาราม หรือวัดป่าหว้าน เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในป่าช้า บ้านป่าหว้าน ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ในอดีตที่นี่ หลวงปู่หลุยจันทสาโร เคยมาพักจำพรรษาหนึ่งพรรษา ที่วัดบ้านป่าหว้าน วัดสะอาดสามัคคีธรรม ในปัจจุบันวัดแห่งนี้มีหลวงพ่อดำเนิน ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส และนำชาวบ้านป่าหว้าน ปฏิบัติกรรมฐาน บำเพ็ญภาวนา ต่อมาหลวงปู่สุธรรมธรรมปาโล ซึ่งเป็นองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระอาจารย์เกียรติศักดิ์วรธรรมโม หรือพระอาจารย์หนุ่ม เจ้าอาวาสวัดป่าธัมมปาลวนารามคนปัจจุบัน ได้ให้พระอาจารย์หนุ่มมาอยู่ที่บ้านป่าหว้าน ซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่าน เพื่อนำชาวบ้านป่าหว้าน และศิษยานุศิษย์ปฏิบัติตามอย่างที่หลวงปู่หลุยจันทสาโรเคยทำมา ก่อนที่พระอาจารย์เกียรติศักดิ์วรธรรมโม พระอาจารย์หนุ่มจะมาเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกที่นี่ ท่านได้อุปสมบทที่วัดป่าหนองผือนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร และได้เดินทางไปศึกษาธรรมตามคำแนะนำของหลวงปู่สุธรรมธรรมปาโล กับท่านพ่อธรรมรัตน์ธรรมรโต ที่วัดชากใหญ่ อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี ท่านพ่อธรรมรัตน์เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่กงมา วัดดอยธรรมเจดีย์ และท่านพ่อลีวัดอโศการาม ในระยะแรก พระอาจารย์หนุ่มได้เริ่มสร้างสำนักสงฆ์ขึ้น แต่ด้วยสาเหตุที่บริเวณดังกล่าวเป็นป่าช้า เป็นที่สาธารณะ การสร้างเสนาสนะอย่างถาวรจึงไม่สามารถทำได้ เมื่อเวลาผ่านไปมีลูกศิษย์และญาติโยมที่เข้ามาศึกษาธรรมกับพระอาจารย์หนุ่มเพิ่มมากขึ้น เมื่อถึงวันสำคัญทางพุทธศาสนา สถานที่ต่างๆภายในวัดที่เคยสร้างไว้ จึงไม่เพียงพอกับแรงศรัทธาของญาติโยมที่มาทำบุญ ทางกรรมการวัดโดยการนำของพ่อก้อน แม่สมภารสิริขันธ์ จึงน้อมถวายปัจจัยจำนวน สองแสน บาท พร้อมด้วยผู้มีจิตศรัทธาเพื่อซื้อที่ดินเพิ่มเติม เพื่อขยายพื้นที่ของวัด เมื่อความทราบถึงองค์หลวงปู่สุธรรมธรรมปาโล องค์ท่านจึงเมตตามอบปัจจัยร่วมอีก สองแสน บาท ทางวัดจึงได้ที่ดินฝั่งตรงข้ามป่าช้า บ้านป่าหว้าน มาเป็นที่ดินของวัด การสร้างศาลาอุโบสถจึงเริ่มดำเนินการขึ้นมา และเพื่อไม่ให้เสียพื้นที่ พระอาจารย์หนุ่มจึงดำริดำเนินการก่อสร้างศาลา และอุโบสถอยู่ภายในอาคารหลังเดียวกัน เพื่อใช้ประโยชน์ทางพุทธศาสนา การก่อสร้างศาลาอุโบสถหลังใหม่ เริ่มดำเนินการขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยห้าสิบแปด และยังดำเนินการสร้างมาจนถึงปัจจุบันยังไม่แล้วเสร็จ นอกจากนี้อาจารย์สถาพรแจ้งสว่างและครอบครัวได้มีจิตศรัทธาบริจาคที่ดินติดวัดให้เจ็ดไร่เพื่อสร้างอาคารสำหรับฆราวาสที่มาปฏิบัติธรรม และในปัจจุบันทางวัดกำลังดำเนินการสร้างศาลาอุโบสถหลังใหม่โดยใช้เนื้อที่ฝั่งตรงข้ามที่ตั้งของวัด ที่แปลงนี้ทางวัดได้จัดซื้อเอาไว้ก่อนหน้านี้ และเมื่อศาลาอุโบสถหลังนี้แล้วเสร็จจะได้ใช้ประกอบกิจกรรมทางพุทธศาสนาในลำดับต่อไป เรียบเรียงโดยอาจารย์อภิสรามาสเรืองสวัสดิ์